สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์นะครับเป็นมินิโปรเจคเตอร์เป็น LED โปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า LED โปรเจคเตอร์หรือว่ามินิโปรเจคเตอร์ UB10 นะครับความสว่าง 2,000 ลูเมนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ราคาถูกๆนะครับแต่คุณภาพดีเยี่ยมทีเดียวนะครับสามารถหลอดภาพสามารถใช้ได้ถึง 20,000 ชั่วโมงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ทำออกมาได้ดีครับนี่ครับผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับมีช่องต่อ AV HDMI เสียบ USB ได้ต่อ VGA ได้นะครับและผมก็เปิดเครื่อง Standby แล้วนะครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ มาดูความแจ่มมาดูความสว่างนะครับของเจ้ามินิโปรเจคเตอร์ UB10 กันนะครับนี่ครับมีช่องต่อครบเลยครับไม่ว่าจะเป็น HDMI VGA ต่อคอมพิวเตอร์นะครับต่อสัญญาณเสียงเข้าเสียงออกนะครับได้หมดเลยครับตัวนี้ของใหม่แกะกล่องนะครับผมเพิ่งแกะกล่องออกมาทดสอบเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็ วันนี้ขออนุญาตปิดไฟรีวิวครับไปดูความแจ่มความสว่างกันเลยครับ มาดูกันเลยครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับนี่คือมินิโปรเจคเตอร์นะครับ ระยะห่างตั้งจากจอก็ไม่ไกลนะครับฉายได้จอใหญ่มากนี่ครับ คุณผู้ชมก็ดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับตั้งไม่ไกลนะครับนี่ครับ ตั้งใกล้ๆจอเลยแต่คุณภาพดูนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ของดีราคาถูกครับคุณผู้ชมครับของดีราคาถูกนะครับของดีมีน้อยครับคุณผู้ชมครับ ดูครับฉายได้จอใหญ่นะครับสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ดูภาพครับแต่คุณผู้ชมต้องปิดไฟดูนะครับมินิโปรเจคเตอร์นะครับจะสู้แสงได้ไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากว่า ก็ตามคุณภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ขายราคา 2,600 บาทถ้าทำคุณภาพทำภาพออกมาได้ดีได้ชัดเจนขนาดนี้ก็ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงครับ 2,000 ลูเมนครับของมินิโปรเจคเตอร์ UB10 ตัวนี้นะครับ ดูภาพครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ปิดไฟฉายในห้องนอนดูหนังจอใหญ่จอยักษ์ได้ สบายเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับมินิ UB10 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับแจ่มสว่างครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับมินิโปรเจคเตอร์ UB10 ตัวนี้ แน่นอนจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยครับ ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 2,600 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ